ถึงไส้ถึงคุณกับฟรังนรีกุล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาคุยถึงเรื่องที่มันถึงไส้ถึงคุณกันและนั่นก็คือโยเกิร์ตนั่นเอง คิดว่าหลายคนน่าจะเคยกินแหละเนาะ ต้องเคยแหละ ฟังอ่ะชอบมากเลยค่ะโยเกิร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่กินง่ายอร่อย แล้วก็รู้สึกว่าดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนคุยกันว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในแต่ละประเภทนะคะ แล้วก็มันจึ้งมันปังมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ทุกคนเนี่ยชอบกินโยเกิร์ตแบบไหนกันคะแบบก้วนหรือว่าแบบคงตัว เออมันก็เหมือนเหมือนกันหรือเปล่าต่างกันแค่ texture หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะทุกคน นอกจาก texture ที่มันต่างกันแล้วเนี่ยสารอาหารก็ต่างกันด้วย อย่างเช่นพวกไขมันน้ำตาล และที่สำคัญเลยจุลินทรีย์ก็ต่างกันนะคะ แต่วันนี้นะคะฟรังเนี่ยอยากจะพูดถึงจุลินทรีย์ดีตัวหนึ่งค่ะทุกคนที่ชื่อว่า แอล บี แปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดีสายพันธุ์แท้จากประเทศบัลแกเรียเลย ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของโยเกิร์ต ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด นะคะเขามีผลงานวิจัยรองรับด้วยว่าดีต่อสุขภาพมากๆ ถ้ากินอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยกำจัดจุลินทรีย์ตัวร้ายทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเนี่ยสมดุล ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ทำให้ระบบในร่างกายทำงานปกติ ภูมิคุ้มกันดีสุขภาพแข็งแรง ลดการดูดซึมของสารก่อมะเร็งในลำไส้อีกด้วย ว้าวมาก พอรู้ประโยชน์แบบนี้แล้วนะคะ ฟรังก็เลยมั่นใจเลือกโยเกิร์ตนี้มาตลอดนะคะ และที่สำคัญเลยคือเขาอร่อย เนื้อไม่เหมือนใคร แคลต่ำน้ำตาลน้อยดีกับรูปร่างด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเลือกกินโยเกิร์ตก็อย่าลืมเลือกกินโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ดีกันด้วยนะ ซึ่งฟรังเนี่ยก็ขอแนะนำเป็นจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด ในโยเกิร์ตแท้จากประเทศบัลแกเรียเลย รับรองว่าอร่อยสุขภาพดีแบบถึงไส้ถึงคุณแน่นอน